เป็นสิวผิวติดสาร พี่เข้าใจค่ะ พี่ก็เคยเป็นค่ะ วันนี้พี่อายุจะ สี่สิบห้า แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นพี่เจอมาเยอะค่ะ กว่าจะได้แบบหน้าดีๆ มาทำธุรกิจร้อยล้านพันล้านนะคะ พี่เจอมาเยอะค่ะ เคยติดสาร เคยลองผิดลองถูก เคยเป็นสิว เคยเป็นฝ้ากระ เคยเลเซอร์ เคยทำทุกอย่าง ปัจจุบันนี้พี่ใช้นวัตกรรมของชาวสเปน นวัตกรรมใหม่ที่ทำงานแทนการฉีดสเต็มเซลล์ และพี่ใช้กับตัวเองได้ผล ไม่ต้องโบท็อกซ์ ไม่ต้องร้อยไหม ไม่ต้องทำอะไรเลย แค่ทา ทาด้วยตัวเนี้ย เช้าเย็น all in one รอบดวงตาทาทั่วใบหน้าแค่สองตัว ทาเสร็จแล้วได้อะไรรู้ไหมคะ ฉ่ำ ฟู ริ้วรอย หาย สิว ฝ้ากระที่เคยเป็นไม่รู้ไปไหนหมด รูขุมขนกว้างๆ ไม่รู้ไปไหนหมด วันนี้ใช้มาสามเซตแล้ว นวัตกรรมสเปน นวัตกรรมโดรน ใครลองผิดลองถูกมาเยอะ แนะนำเลยค่ะ ถูกมาก ไม่ใช้ คือพลาด เดี๋ยวจะหาว่าป้าไม่บอก